ครับผมสวัสดีครับช่างโจ๊ก Knife maker ครับ ก็สวัสดีหลังสงกรานต์นะครับ แรกว่าจะทำมีดแล่มาชุดสงกรานต์นะครับแต่ว่า ไม่ไหวครับอากาศร้อน แล้วมีอะไรบ้างนะก็มี ครูครีครับ2เล่ม ก็เป็นงานสั่งนะครับ ตัวนี้10นิ้วครับ10นิ้วราคา 2,700 นะ เฉพาะใบมีดนะครับเฉพาะมีดเนาะ 2,700 นะครับด้ามเป็นกระพี้เขาควายแล้วก็ตูดเป็นทองเหลืองครับ ตูดเป็นรอยค้อนนะครับ ครับ พร้อมซอง เป็น 3,400 นะครับพร้อมซอง ถ้าเป็นตัวใหญ่เรา12นิ้วนะครับพร้อมซองก็น่าจะ 4,000 4,700 นะ ห่างกัน1,100นะครับ ตัว10นิ้วนะครับ 3,400 พร้อมซองครับตัวนี้ก็เป็น ยาคุดนะครับ เป็นมีดคมเดียวนะครับ ข้างในตี texture เหมือนกันนะตีให้มันเป็นรอยค้อนแบบนี้นะ ตรงนี้ก็รอยค้อนนะครับ ทำจากเหล็กบาเลื่อยนะครับ L6 ยี่ห้อสติม ตูดก็เป็นเหมือนกัน ตัวนี้กันทะลุตูดนะครับ นี่ เป็นตูดเป็นกันนะครับปลายกันนะแล้วก็ตีอัดนะครับ ทองเหลืองพวกนี้จะ ทำด้วยกันวิธีการตีนะครับตีจากหนาๆนะให้มันเหลือแค่นี้ นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ตรงคอนี่ก็ตีเหมือนกันนะครับ เห็นว่าจะมีรอยค้อนเล็กๆนะครับมีรอยค้อนรอยเหลี่ยมอะไรของค้อนอยู่นะครับ มันเป็นงานค้อนเนาะ ต้องเข้าใจว่าเป็นงานค้อนครับ ก็ขัดผิวที่คมนะครับ 10 นิ้วขนาดพกพาครับขนาดไซส์ทหารนะครับไซส์รณยุทธ์เนาะ รุ่น 9 นิ้ว 10 นิ้วคนสั่งเยอะนะเยอะกว่าตัวยาวอีกนะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆทำส่งไปนะครับ แล้วก็สิ้นเดือนนี้ก็จะมีอีก2เล่มนะครับเป็นไซส์12 นิ้วนะตามคิวนะตามคิวครับ แล้วก็จะมี สิ้นเดือนนี้นะครับก็จะมี รู้สึกเฉพาะมีดนะไม่มีซองนะ2เล่มครับแล้วก็จะมี มีดแร่อีกมาอีกสัก 2-3 เล่มนะทีแรกว่าจะทำ 4-5 เล่มครับ เป็นมีดแร่เล่มละ1,000นะครับ แล้ว ก็จะมีงานของพระงาน อิโตมอนนะแล้วก็ปลังอีกครับ ค่อยๆเคลียร์ครับงานเยอะครับงานเยอะอากาศก็ร้อนนะครับวันนี้40 องศาในร่มนะครับ แล้วก็หน้าเตา น่าจะเยอะกว่านั้นนะครับอ๋อตัวนี้ยังไม่บอกราคาเนาะ ตัวนี้ 2,500 ครับพร้อมซองนะ ไม้เป็นด้ามเป็นไม้กระพี้คอควายนะครับ ส่วนตัวหนังอัดตัวนั้น 3,500 นะครับ ใคร สนใจยังไงก็ ทักทายกันได้นะครับแต่รอนานหน่อยนะ คิวมันเยอะครับ ตัวนี้ก็ มีที่จริงเขาจะห้อยอย่างนี้นะครับ เวลาพกนะเขาจะห้อยอย่างนี้นะครับ ห้อยกับเอวนะ หงายคมขึ้นนะครับตัวนี้ก็ เราก็พกแบบคนไทยแล้วก็จะพกแค่นี้นะ ครับ ตัวนี้ 7 นิ้วครับ รู้สึกจะไม่มีแล้วนะไม่มีคิวอีกแล้วนะครับมีดยาคุดนะครับไม่มีคิวอีกแล้วนะ ปีนี้ก็น่าจะไม่ได้ทำครับ น่าจะจบกันแค่นี้ครับ โจ๊ก Knife maker คงต้องลาไปก่อนนะนี่มาคลิปสั้นๆนะครับ5 นาที ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานออกมาให้ซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นงานคิวซะเยอะเพราะเคลียร์คิว ถ้าเดือนนี้ก็น่าจะกุลขา4 เล่มนะ แล้วก็ อย่างที่บอกครับอาจจะมีมีดแร่มาให้ ซื้อกัน 2-3 เล่มประมาณนี้นะครับแล้วนั้นก็จะเป็นงานคิวทั้งหมดเลย มี คิวอีกยาวเลยครับที่ต้องเคลียร์นะครับสำหรับมีดทรงนี้นะที่ไม่อยากทำ เพราะมันถ้าทำแล้วมันไม่ได้ไปทางอื่นครับมันก็อยู่กับอย่างนี้แหละ ครับ เดี๋ยวไม่ก็ลาไปก่อนครับ ครูครี10 นิ้วนะครับ สวัสดีครับ